สวัสดีครับ ลูกค้าท่านไหนที่ประสบปัญหาในการเอาสลักโซ่แทร็กเบอร์ ดี สอง ดี สาม นะรถเกี่ยว รถแมคโคร พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย สลักออกยากหรือใช้วิธีเดิมๆในการเอาไฟลนค้อนตีครับ วันนี้เรามีตัวช่วยที่จะทำให้คุณออกแรงน้อยที่สุดนะครับ ผมขอเสนอเป็นเซตตัวชุดอัดสลักครับ หนึ่งเซตก็จะประกอบไปด้วยตัวแท่นอัดสลักหนึ่งตัว นะครับเพลาส่ง สองตัว แล้วก็มีตะขอเกี่ยวโซ่หนึ่งตัวครับ แล้วก็จะมีตัวแม่แรงสนามหกสิบตัน รุ่นมีสปริงดึงกลับนะครับ หนึ่งคัน หรือว่าท่านไหนมีตัวมีตัวแม่แรงอยู่แล้วครับ ก็สามารถซื้อตัวชุดอัดสลักของเรา นะเอาไปประกอบกับการใช้งานได้ด้วยนะครับสำหรับเซตนี้ครับก็สามารถใช้ในการอัดสลักออกได้นะครับ อัดเข้าได้ อัดเปลี่ยนบูช ออกได้ เปลี่ยนบูชเข้าได้ครับ ท่านไหนสนใจนะครับ อยากชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะครับ การใช้งานตัวเต็มเนี่ยสามารถสอบถามมาทาง เพจของเราได้เลยนะครับสำหรับเซตเต็มนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ลดแล้วจาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน รับประกันตัวแม่แรงหนึ่งปี ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางครับ